โฟร์ ศกลรัตน์อันฟอนแถมลบภาพคู่พระเอกหนุ่มคนนี้ หลังเจ้าตัวโพสต์สตอรี่เศร้า หลังจากเป็นประเด็นที่ถูกจับตาอยู่ไม่น้อย เมื่อเพจดังอย่างเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดได้ออกมาโพสต์มีมูลในใน เกี่ยวกับเรื่องของนักร้องนักแสดงสาว โฟร์ ศกลรัตน์ที่พักนี้ดูแปลกๆชอบโพสต์เศร้า เหมือนกับว่าเป็นคนอกหักอย่างไงอย่างนั้น ซึ่งก่อนหน้านี้โฟก็ได้โพสต์สตอรี่ลงบนอินสตาแกรมส่วนตัว ในหัวข้อเรื่องความซื่อสัตย์พร้อมระบุข้อความต่อว่า ถ้าวันหนึ่งต้องใช้ชีวิตคู่กับใคร อยากอยู่กับคนที่ถนอมความรู้สึกเรา คนที่เราไม่ต้องคิดเป็นกังวลว่าเขาจะอยู่ที่ไหน จะทำอะไรกับใคร คนที่เรามั่นใจว่าต่อให้เขาไปเจอใครอีกมากมาย หลากคนก็ไม่มีอะไรให้เราต้องห่วง เพราะเขาสร้างความมั่นใจให้กับเรา ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลังเขาจะไม่ทรยศความรู้สึกเรา เพจดังมีมูลหลังโฟโพสต์สตอรี่เศร้า และต่อมาเพจเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดก็ได้ออกมาโพสต์ให้ขาเผือกต้องต่อมกระตุกอีกครั้ง เมื่อเพจดังได้โพสต์ว่า จะเล่ายังไงดีนะ โรคหัวใจกำเริบ love ละละ love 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 อีกแฟนคลับบางคนก็โยงกันเก่ง วูพร้อมแชร์ภาพสตอรี่ที่โฟได้ลงซึ่งทางโฟได้แชร์โพสต์ที่ระบุข้อความเอาไว้ว่า ถูกใจ กับ ถูกต้อง รักของเราต้องไม่ทำร้ายใคร อีกทั้งเจ้าตัวก็ยังได้เขียนข้อความต่อว่าทำให้มันถูกต้องสนะอย่าดีแต่พูด โฟอันฟอนพระเอกหนุ่มคนนี้ โดยทางด้านข่าวบันเทิงช่องแปดได้ออกมาพูดถึงประเด็นที่มีบางคนแห่โยงไปถึงพระเอกหนุ่มคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะหมายถึงพระเอกคนดังอย่างเกรทสพลหรือไม่ ปรัชนี หลังชาวเน็ตได้ทำการเข้าไปส่องอินสตาแกรมของโฟก็พบว่าอันฟอนและลบภาพของเกรทออกไปหมดเกลี้ยง ซึ่งทั้งโฟและเกรทเคยร่วมงานกันในซีรีส์เรื่องหนึ่ง และถูกจับเป็นคู่จิ้น และได้มีการจับผิดว่าคู่นี้สนิทสนมกันมากกว่าเพื่อนหรือไม่อย่างไร งานนี้คงต้องรอฟังจากปากเจ้าตัว